ครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว โดรนนะครับ ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เอส นะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับผม ในกล่องก็จะมี ตัวเครื่องนะครับผมอ่าแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เป็นรีโมทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับผมรีโมท ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ก่อนนะครับผมอ่า แล้วมาดูใต้กล่องนะครับ มันก็จะมี อะไรแถมมาด้วยนะครับ ก็จะเป็น ก็จะมีไขควงนะครับอืม แล้วก็จะมีกาดนะครับผมกาดกาดกันใบพัดนะครับ เวลาชนกำแพงหรือชนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมี สี่ตัวนะครับ ก็จะมีสี่ตัวนะครับ แล้วก็ มีก็จะมีใบพัดนะครับผมแล้วก็จะมีจุกนะครับ ผมจุกปิด ปิดข้างบนนะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นใบพัดสำรองนะครับ เอาไว้เผื่อแตกเผื่อหักนะครับ เขาก็มีใบพัดสำรองมาให้ด้วยนะครับผม เราก็ดูจากรูปคร่าวๆนะครับ ว่ามัน ให้ใช้งานยังไงนะครับ ผมก็จะมีวิธีบอกเรียบร้อยนะครับว่าการเชื่อมต่อกับเครื่องทำยังไงนะครับ ก็คือกดลงเป็นรูปตัว V นะครับ แล้วก็กดกดลงโดยทางออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดขึ้นแล้วก็กดลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเชื่อมต่อกับอ่า เจ้าโดรนนะครับผมอ่าส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือคร่าวๆครับ อันนี้ก็จะเป็นไว้สแกนสำหรับโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวเครื่องกันเลยนะครับผมอ่ามันจะเป็นรุ่นแบบพับปีกได้นะครับ คือผมชอบตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมว่ามัน พกพาง่ายดีนะครับ ไม่ต้องใหญ่เทอะทะนะครับ แล้วก็พับเก็บได้ด้วยนะครับผม อ่าเราก็จะกางปีกออกอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นล็อกของมันอยู่ครับ ก็คือกางออกให้สุดนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับผม ปุ๊บอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าโดรนรุ่น ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เอส นะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับ อันนี้เป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีไฟนะครับ จะมีไฟสี่ด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่การ์ดนะครับผมเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะมีกล้องด้วยนะครับผม ตัวนี้จะมีกล้องสองตัวนะครับ ก็คือจะมีข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าตัวหนึ่ง กล้องข้างหน้าก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ อืม นะครับ ก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ผมว่ามัน มันก็ดีนะครับผม อืม โดรนตัวนี้มันสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เวลาที่เราถ่ายมันก็สามารถปรับกล้องให้มันลงข้างล่างได้นะครับ ที่ผมชอบรุ่นนี้คือมันสามารถปรับกล้องลงข้างล่างได้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องทิ่มหน้าลงอย่างนี้นะครับ ผมว่ามันยากนะครับผม ในราคาที่หาซื้อได้นะครับ ไม่แพงมากนะครับ ผมว่าโดรนตัวนี้บินนิ่งนะครับผม ผมได้ลองเล่นมาสักพักแล้วนะครับ ก็ถือว่าบินบินนิ่งในระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็รักษาความสูงได้ดีนะครับ แล้วก็มันสามารถทรงตัวได้ด้วยตัวของมันเองนะครับผม เวลาที่แบบยังไงอะ มันจะตรงนะครับ มันจะตรง มันไม่จะไม่กินข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่แนะนำให้ซื้อสองก้อนขึ้นไปนะครับผม อ่า แต่ผมก็ได้ซื้อสำรองมาแล้วนะครับ เวลาที่เราเล่นน่ะ เราจะได้เล่นต่อเนื่องได้นะครับผม เพราะว่าโดรนอ่ะ มันบินแค่ แปดหรือเก้า นาทีนี่ยังไม่รวมกับเชื่อมต่อกับมือถือหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ แค่ อ่า ฝึกบินเล่นนะครับ ก็จะประมาณ แปดหรือเก้า นาทีนะครับ ไอ้ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนการชาร์จแบตคร่าวๆก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะชาร์จนะครับผม มันจะไม่มีไฟบอกนะครับว่าชาร์จเข้าหรือไม่เข้า เต็มหรือไม่เต็ม มันจะไม่มีไฟบอกนะครับ เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่ใส่กันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนรีโมทก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นขานะครับ ขาทางออกประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า พอเรากางขาตัวนี้ออก มันเหมือนกับสวิตช์ถูกเปิดนะครับ มันจะเปิดสวิตช์ออโต้นะครับผม ปึ๊บ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามารู้จักปุ่มก่อนนะครับผม ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มขึ้นบินหรือลงจอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหยุดฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่เราบังคับโดรนไม่ได้หรือว่ามันจะชนต้นไม้นะครับ หรือว่ามันชนกำแพงอะไรประมาณนี้นะครับ เรากดตัวนี้คือหยุดทันทีเลยนะครับผมก็ว่ามันดีนะครับ ปุ่มนี้เวลาที่มันชนกำแพงหรือแบบเราบังคับไม่ได้อย่างเงี้ย ลมมันแรงเกินนะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับ หยุดทันทีนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่มถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มอัดวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม speed นะครับผมเอาไว้ เร่งนะครับ เร่งระดับนะครับ ระดับบังคับนะครับ จะมีสามระดับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม return นะครับ เป็นปุ่มที่เราบังคับไปไกลนะครับผม แล้วตัวเนี้ยเราเรียกโดรนกลับนะครับ แต่เราก็ยังบังคับลงจอดนะครับผม อ่า มันจะบิน มันจะบินมาหาตัวเรานะครับ แต่ว่ามันจะไม่สามารถลงจอดเองได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่โดรน จี พี เอส นะครับ ตัวนี้เราต้องบังคับให้มันจอดเองนะครับ นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มหลงทิศนะครับ คือถ้าเราหัดบินใหม่เงี้ย เราไม่รู้ว่าโดรนมันหันหน้าหรือหันข้างหันหลัง เราไม่รู้ว่าโดรนมันอยู่ อยู่ในทิศทางไหนนะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับผม ถ้าเราเลี้ยวซ้ายมันก็ไปซ้าย ถ้าเลี้ยวเลี้ยวขวามันก็ไปขวานะครับ มันจะ มันจะเป็นโหมดที่แบบว่าเหมือนกับทำให้เราหลงทิศนะครับ ไม่ว่าโดรนจะหันหน้าไปในทิศทางไหนนะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับ พอเราโยกไปซ้ายก็จะไปซ้ายนะครับ พอเราโยกไปขวาก็จะไปขวานะครับ ส่วนไอ้ปุ่มนี้นะครับจะเป็นตีลังกานะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทดสอบตีลังกาแล้วนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ เออ แต่ต้องขอแบบว่าที่ไม่มีลมนะครับ ถ้าไม่มีลมอ่ะ มันจะ มันจะทำได้ดีนะครับ ส่วนฐานรีโมทนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นฐาน สาม เอ นะครับ ฐาน สาม เอ สองก้อนนะครับ ถามว่าวัสดุดีไหม วัสดุมันก็เหมือนกับของกิ๊กก๊อกอะครับ แต่เราก็ต้องนึกถึงราคาด้วยนะครับผม มันก็สมราคานะครับ เราจะไปมองว่าวัสดุไม่ดีไม่ได้นะครับ เราก็ดูราคานะครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงนะครับผม อ่า เจ้าโดรนประเภทนี้เอาไว้ฝึกหัดบินเล่นนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงชอบโดรนตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามันมีสองกล้องนะครับ นี่กล้องข้างล่างกล้องนึง แล้วก็กล้องหน้ากล้องนึง กล้องหน้าก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับ นี่ เวลาที่เราถ่าย ถ่ายใช่ไหมครับ เนี่ยโดรนมันก็จะอยู่ในแนวอย่างนี้นะครับ มันก็จะถ่ายข้างล่างได้นะครับผม จะไม่ทิ่มหน้าอย่างนี้นะครับ เพราะมันปรับกล้องได้นะครับ ปรับเลนได้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างบินนิ่งนะครับ แล้วก็รักษาระดับได้นะครับ แต่ถามว่าต้านลมได้ไหม มันต้านลมไม่ได้นะครับ มัน มันต้องบังคับนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลมแรงอะไรเงี้ย เราก็บังคับค่อนข้างที่จะยากนะครับผม ถามว่าวัสดุมันดีไหมนะ วัสดุก็ไม่ได้ดีมากนะครับ เป็นวัสดุเหมือนกับของราคาถูกๆนั่นแหละนะครับ วัสดุตามราคานะครับผม เอาไว้ให้เราหัดบินเล่นสนุกๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับผม กดตัวนี้แช่ไว้นะครับ สักพักหนึ่ง อ่า พอนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผม ด้านหน้าจะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ ด้านหลังจะเป็นไฟสีแดงนะครับ ในกรณีที่กลางคืน หรือว่าเราบินไปไกลๆนะ ให้เราสังเกตไฟเอานะครับว่าไฟสีอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าสีแดงเนี่ยก็จะเป็นข้างหลังนะครับ จะได้ไม่หลงทิศนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับผม เวลาที่บินไปไกลๆเรารู้นะครับว่าโดรนมันหมุนไปทางไหนนะครับผม ถ้าหมุนไปทางนี้ก็คือไฟสีแดงนะครับ ถ้าเกิดโดรนมันหันหน้ามาหาเราก็แสดงว่าไฟสีน้ำเงินนะครับ ก็คือดูง่ายๆนะครับ ถ้าบินกลางคืนนะครับผม อ่า ข้างล่างก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นี่ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ อ่า การเชื่อมต่อนะครับผม ก็ตามคู่มือเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูแป๊บหนึ่งครับ อ่า ผมจะกางรีโมทออกมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เสาไม่ต้องกางก็ได้นะ เพราะว่าผม แค่เปิดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ อ่า วิธีการเชื่อมต่อกับโดรนนะครับ มันก็จะมีบอกในคู่มือ <laughs> นะครับผม อ่า กด กด V ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด กด V ลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด กดเป็นตัว A นะครับ กดเฉียงออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดขึ้น กดลงนะครับ แต่ทำไมที่ผมไม่ทำ เพราะว่าผม ผมเชื่อมต่อกับมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ คือผมทำมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องมาทำอีกนะครับ ก็คือเปิดเครื่องครั้งต่อไป ผมก็แค่ดึงขาออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็กดขึ้น กดลง แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม อ่า ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มขึ้นบินนะครับ แต่ผมจะไม่กด ผมจะกดแค่ตัวนี้ให้ใบพัดมันหมุนดูให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อืม เราต้องการให้ใบพัดมันหมุนเฉยๆ แล้วก็ดันขึ้นไปแค่นี้นะครับ มันก็ไม่บินขึ้นนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามระดับนะครับ อันนี้คือสองระดับนะครับ อันนี้คือสามระดับครับ ถ้าติดหนึ่งครั้งก็คือระดับที่หนึ่งนะครับ ถ้าติดสองครั้งก็คือระดับที่สองครับ ถ้าติดสามครั้งก็คือระดับที่สามนะครับ อ่า ระดับความแรงของมอเตอร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปุ่มหยุดฉุกเฉิน อ่า มันจะหยุดกระทันหันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาหยุดปุ่มนี้ น่ะ มันค่อนข้างที่จะช้านะครับ เดี๋ยวลองใหม่ อ่า ถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้มันจะหยุดทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหยุดปุ่มนี้ มันค่อนข้างที่จะช้านะครับ เวลาที่เราจอดฉุกเฉิน ก็ใช้ตัวนี้นะครับผม อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ การเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ การเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ เดี๋ยวเรามาหาชื่อ Wi-Fi ของโดรนตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อไปนะครับผม อืม รอให้มันเชื่อมต่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า พอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ แต่ แต่มันยังไม่ขึ้นสัญญาณ ผม ผมไม่รู้นะว่าต้องรอให้มันขึ้นหรือเปล่านะครับ ส่วนแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าใครสแกนบาร์โค้ดไม่ได้นะครับ ก็เข้าไป App Store หรือ Android นะครับ ส่วน App Store ส่วน iPhone นะ เขาจะใช้ แอปตัวนี้นะครับผม Wi-Fi ยู เอ วี นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับผม
ครับพอเราเข้าแอปแล้วใช่ไหมมันก็จะถามว่าต้องการที่จะค้นหาและเชื่อมต่ออุปกรณ์ เราก็กดตกลงนะครับอืม ก่อนอื่นเราเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับให้กด calibrate ก่อนนะครับผม กดตัวนี้นะครับปุ๊บอืม พอกดเสร็จนะครับ เดี๋ยวลองกดสตาร์ทดูอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะขึ้นรูปภาพแล้วนะครับ ที่จริงมันบินนิ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ลมแรงครับทำให้ผมไม่สามารถบังคับบังคับโดรนได้นะครับเนี่ย ที่จริงรุ่นนี้บินบินนิ่งนะครับ แต่วันนี้ลมลมมันแรง
เจ้าโดรนตัวนี้นะครับ สามารถบินต่อเนื่องได้ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วก็บินระยะไกลได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับผม แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรถึง ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วแต่สถานที่ว่ามีคลื่นแทรก หรือว่ามุมอับอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ภาพมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ กล้องหน้า แต่กล้องข้างล่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่าคิดว่ามันน่าจะไม่ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ที่ ที่ผมดูจาก ภาพจริงๆนะครับ อ่า มันอาจจะถึงก็ได้ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้คือในความรู้สึกของผมเองนะครับ คือโดรนตัวนี้มันจะบินนิ่งนะครับ ถ้าไม่มีลมนะครับ แต่ถ้ามีลมเราก็ต้องบังคับช่วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า มันก็ค่อนข้างที่จะ มันลมมันแรงนะครับผม แล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับ ทำให้ผมบังคับได้ยากนะครับ อ่า ส่วน ส่วนใครอยากจะซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้คือไม่ได้มาโฆษณาหรือมาขายของนะครับ อันนี้คือ มาแชร์คลิปให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากได้หรือว่าสนใจนะครับ ก็ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มาแนะนำเพื่อนๆเฉยๆนะครับผม โดรนตัวนี้มันเป็นโดรนฝึกหัดบินเล่นนะครับผม อ่า ถ้าจะใช้บิน ถ้าจะใช้ถ่ายจริงจังอย่างเงี้ย ก็คงจะ ภาพออกมาไม่สวยนะครับผม ผมแนะนำให้เล่นของแพงๆไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้ถ่ายเป็นจริงเป็นจังนะครับ เพราะว่า คุณภาพกล้องตัวเนี้ยที่ผมดูมัน มันไม่ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ มันอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามหกศูนย์ นะครับ อันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับ ที่ ที่ผม ดูนะครับ มันน่าจะไม่ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ผมจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบินเต็มคลิปเลยนะครับผม แล้วก็มาทดสอบแต่ละปุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มตีลังกาหรือปุ่ม ปุ่มย้อนกลับหรือปุ่มหลงทิศ อะไรประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ